ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะกับป๊อปคอร์นนะทุกคน วันนี้ก็มาในเกม Mahjong หนึ่งนะทุกคน มาในเกม Mahjong หนึ่งเป็นเกมที่แบบ เล่นยังไงก็แบบ ยังเป็นลูกรักเหมือนเดิม โอเคปะ โอเคปะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่ทุน 1,000 บาทนะทุกคน สำหรับใครที่ไม่ได้เล่นนานแล้วนะอยากจะมารับชมเพื่อความบันเทิงก็ได้เนาะ
可以看到你的牌了哦。快点吧，我等的花都谢了。
ไปที่ bet 10 บาทก่อนแล้วกัน เกมนี้ไม่มีซื้อ future นะคน ไม่มีซื้อ future ใด
二条。
2倍，
ๆ ต้องเข้าเองล้วนๆ
3倍，5倍，
ดอกเดียว ดอกแรก bet 10 บาทแตกไปเท่าไหร่ 210 บาทนะทุกคน
五条。
เอาเรื่องอยู่นะ
2倍，
ไหลตัวแพงต่อด้วยไหลเขียวต่อนะเนี่ย
东园一点红。
โอ้โห scatter มาแล้ว scatter มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย มารวดเร็วทันใจอย่างนี้นะ ก่อนอื่นเลยก็คำเตือนเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ไม่ควรเล่นตามนะ เอาจริง bet 10 บาทมาเร็วอยู่นะ แต่ว่าจะแจกไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง มาเร็วแบบนี้จะแจกหรือเปล่า
东园一点红。
4倍，
โอเค
二条。
ไหลต่อเปล่า
6倍，
ไม่มีตัวไหลอะ
2倍，4倍，
ไม่มีตัวไหล แถวเขาน้อยกว่ามาจองสองนะทุกคน แถวจะน้อยกว่าจองสอง ตัวแพงซะด้วย
4倍，
โอเค โอ้โห ทุกคน ตัวแพงมาอีกแล้ว เขียวมา โอ้ ดอกนี้ 1,440 คูณ10ไปจุกๆ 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 โอ้โห ทุกคน เป็นไงล่ะ คูณ10จองหนึ่งก็คือแตกจุกเหมือนเดิม โอเค 2,800 ว่าไง bet 10 บาทนะ บอกแล้ว
二条。
bet 10 บาท เราก็อยากแตกจุกๆเนาะ ขอแบบจุกๆเลยได้ปะ ทุน 1,000 แล้วเนี่ยเราได้มาแล้ว 4,000 เอาดิ เอาดิ โดน scatter อีกแล้ว โอ้ เสียดาย
二条。
เฮ้ย มานะ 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 ทุกคน ตกลงมาจนได้ มานะ มาไม่ได้นะ
2倍，
ว่าเขาไม่ได้เลยนะ
4倍，
เออ ไหล
6倍，
ขอ5ขีด โอ้โห5ขีดไม่มาว่ะ
2 倍，
กดให้รัวๆเลย เอา พอกดเราไม่เข้าอ่ะ
4倍，
二条，
6倍，
นี่ก็กดรัวอยู่คนเดียวมันไม่เข้า
2倍，
อ่ะ
二条，
<laughs> ทุกคนดูดิกดแล้วมันไม่เข้าอ่ะ
4倍，
哈哈，全中！
6倍，2倍。
เธอทำเส้นฉันมาก เมื่อกี้แตกเยอะ รอบนี้แตกน้อย ขอเบ็ดละ110หมุนเราจะไป โอเคปะ นี่ก็ไม่เคยกดเกมนี้เบ็ด100เลยนะทุกคน เอาจริง มาเถอะ มาเถอะ
2倍，
เกือบเลยอ่ะทุกคนถ้ามันไม่เบรกนะ เอาจริงถ้าไม่เบรกนะ เมื่อกี้ถ้าไม่เบรกนะ
2倍，
ไม่มีตัวไหลอ่ะ
4倍，
ไม่มีตัวไหลต่อ
2 倍，
เออ อุ้ย
4倍，
แดงไม่ถึงช่องสุดท้ายอ่ะ
6倍，
สวยมาก สวยมาก
10倍，
สวยมาก เขียววะ
10倍，
เขียวมาช่องแรกเปล่า เขียวนาโนเปล่า
二条，
ทุกคนเขียวนาโน
10倍，
โอ้โห 8,300 สาวเขาแตกอะไรขนาดนั้นนะ ทุกคนเห็นไหม เพิ่มเบ็ดตังก็จะเยอะขึ้นด้วย
东园一点红，
4倍，6倍，
二条，
เออ ไม่มีตัวไหลอ่ะ คูณ10เราไม่มีตัวไหล คูณ10มันแตกโคตรจุกเลยนะ จองหนึ่งอ่ะ เอาจริง
东园一点红，
จองหนึ่งอ่ะ
4倍，
五条，
6 倍，
จองหนึ่งอ่ะ
2倍，
1,200 แตกหมื่นไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ คนก็บอกไปแล้วว่าถ้าแตกก็จะไปแล้วไม่อยู่ ไหล5ต่อจุกๆ
东园一点红，二条，
10倍，
ไม่มีตัวไหลต่อ
2倍，
เออ ฟรีในฟรีไปดิ ฟรีในฟรี โหยแม่
4倍，
ก็ลุ้นฟรีในฟรีอะเนาะ
2倍，
红中。
ไหลขีดต่อด้วย
4倍，
二条，
ขีดไหลยาวไปดิ
6倍，
ขีดไหลไป
二条，
ขอเขียวนาโนได้เปล่า
10倍。
โอ้โห ทุกคนตัวแพงไม่ลงช่องแรกนะ ไม่งั้นสวยเลย ไม่งั้นสวยเลยจริง ทุกคนนี่ก็จะไปแล้วนะ เพราะว่าบอกเลยว่าถ้าแตกก็จะไม่อยู่แล้ว โอเคปะ บอกว่าถ้าแตกก็จะไม่อยู่ เดี๋ยวเรานะคะ มาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้าเนาะทุกคนอยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวมาเล่นให้ดูทุกเกมเลย โอเคปะ
二条，
ทุกเกมเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
五条。
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป๊อปคอร์นด้วยนะทุกคน แล้วก็ป๊อปคอร์นก็จะมาลงคลิปให้ดูนะคะ วันละ 2-3 คลิป ช่วงเย็นๆนะ กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะคะ ใครที่อยากจะตามก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย ตามป๊อปคอร์นได้นะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเราไปเกมหน้ากันเลยดีกว่า โอเคปะ เดี๋ยวเราไปเกมหน้ากันเลยดีกว่า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ